สวัสดีครับ พบกับเบียร์วิรยุทธ์นะครับ ก็วันนี้เป็ดไข่อายุ 13 สัปดาห์แล้วนะครับ ดูความเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็จากสัปดาห์ที่แล้วที่ผมบอกว่าตูดเขาเริ่มหย่อนนะครับ ก็ สัปดาห์นี้ก็ยิ่งบวกความชัดเจนไปอีกนะครับ ตอนนี้เห็นตัวผู้นี่ เยอะแล้วนะครับ ผมดูนี่ 6-7 ตัวละ ตัวนี้ชัดเจนนะครับเนี่ย หัวเขียว ดำๆตรงกลาง ปากเขียวครับลักษณะปากเขาจะเขียว หัวเขียว แล้วก็หางงอ เนี่ย เป็ดอ้วนสมบูรณ์ดีนะครับ ช่วงนี้ก็อากาศเย็นแล้วนะครับ เข้าเดือนพฤศจิกาแล้วนะครับ ก็วันนี้วันที่ 4 พฤศจิกา เขาครบอายุ 3 เดือน 2 วันที่แล้วนะครับ ก็ 3 เดือนละ อาหารหลักตอนนี้ก็จะเป็นอาหารสำเร็จรูปผสมข้าวเปลือกกับลำนะครับ แล้วก็จะมีต้นกล้วยสับเสริมให้นะครับ สับเสริมเป็นหลัก ก็ขนสวยทุกอย่างสวยครับ ตัวเป็ดสวย รออย่างเดียวครับ รอวันไข่อย่างเดียว ก็เคยบอกไว้ว่าจะให้ไข่เขาไข่อยู่ประมาณไม่เกิน 4 เดือนนะครับ ก็ต้องรอลุ้นนะครับว่าเป็นยังไง ตอนนี้ก็ 3 เดือนละ 90 วัน 92 วันละ รออีกดูอีก 1 เดือนนะครับ ว่าจะเป็นยังไงดูวันนี้ตัวผู้เห็นเยอะแล้วนะครับ เห็นเยอะแล้ว หรือจะมีเป็น 10 ตัวก็ไม่รู้ ไม่แน่ใจ ครับผม ครับ เป็ดไข่พันธุ์กากีแคมเบลนะครับ อายุ 13 สัปดาห์นะครับ